เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่หนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ เก้าสิบแปด กันเลยค่ะ ข้อ เก้าสิบแปด นะคะ โจทย์ให้ภาพแสดงระดับฮอร์โมนเพศหญิงในระหว่างที่มีวัฏจักรการสืบพันธุ์มาแบบนี้อ่ะแล้วก็มีภาพต่อกันเป็นแบบนี้นะคะ และโจทย์เนี่ยถามว่าฮอร์โมนในข้อใดต่อไปนี้เรียงลำดับได้ถูกต้องจากหมายเลข A ถึง D อ่ะก็ฮอร์โมนเนี่ยที่โจทย์ที่ choice ให้มาเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน แอล เอช และ เอฟ เอส เอช หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องมาดูว่าฮอร์โมน A B C และ D เนี่ยมันคือฮอร์โมนอะไรในสี่ตัวนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยพี่อยากให้น้องๆเนี่ยดูรูปควบคู่กันไปอ่ะอันนี้มันเป็นเหมือนวัฏจักรการเจริญของไข่ของในผู้หญิงอะค่ะ พี่จะค่อยๆอธิบายไปประกอบควบคู่กับรูปด้านล่างตรงนี้ รูปด้านล่างตรงนี้คือเหมือนเป็นการเจริญของเซลล์ไข่นั่นเอง เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มกันที่อันแรกเลย อันแรกเนี่ยเป็นไข่ที่อยู่ในระยะ primary oocyte ค่ะไข่ที่อยู่ใน primary ในระยะ primary oocyte เนี่ย มันจะได้รับการกระตุ้นด้วยฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ค่ะ คือฮอร์โมน เอฟ เอส เอช มันจะกระตุ้นให้ไข่เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วระหว่างที่ไข่มันมีการเจริญเติบโตเนี่ย มันจะปลดปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมา นั่นก็คือมันจะปล่อยฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมานั่นเองค่ะ อ่า อีกรอบนะคะ ฮอร์โมน เอฟ เอส เอช จะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้ไข่เกิดการเจริญเติบโตมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วไข่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะปล่อยฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมา ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะมีหน้าที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีลักษณะที่เป็นผู้หญิงอย่างเช่น มีหน้าอก มีเอว มีเสียงที่เล็กอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมาเมื่อไข่ไข่มันเจริญเติบโตจนถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมีฮอร์โมนชื่อว่าฮอร์โมน แอล เอช ฮอร์โมน แอล เอช เนี่ยจะมาทำให้ไข่ตกนั่นเองค่ะ ซึ่งไข่เนี่ย มันจะตกที่ ประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนค่ะ ก็คือนี่ภาพเนี้ยคือภาพที่ไข่ตกเนื่องจากการกระตุ้นจากฮอร์โมน แอล เอช นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ พอไข่ตกไปปุ๊บ เอ่อ มันก็จะเกิดโครงสร้างที่เรียกว่าคอร์ปัสลูเตียมเกิดขึ้น อ่ะ ภาพนี้เนี่ยคือ คอร์ปัสลูเตียม ขออภัยค่ะพี่เขียนผิดนิดนึง อ่ะ ซึ่งคอร์ปัสลูเตียมเนี่ยจะปลดปล่อยฮอร์โมนสองฮอร์โมนก็คือ ฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่แสดงลักษณะของเพศหญิงกับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะมีผลทำให้ผนังมดลูกเนี่ยหนาขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนนั่นเอง อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้ามันไม่มี อสุจิมาปฏิสนธิเนี่ยคอร์ปัสลูเตียม มันก็จะฝ่อฝ่อไป สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่ชื่อว่าคอร์ปัสอัลบิแคนค่ะ อ่ะ อีกรอบนะคะก็คือเริ่มจากไข่ที่ระยะ primary oocyte ที่ยังมีขนาดเล็กอยู่ ไข่ที่ระยะ primary oocyte เนี่ยจะมีฮอร์โมน เอฟ เอส เอช มากระตุ้นให้ไข่เจริญเติบโตมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งขณะที่ ไข่มันเจริญเติบโตและมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย เซลล์ไข่มันจะปลดปล่อยฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยแสดงลักษณะที่เป็นเพศหญิงออกมาอ่ะ พอไข่มันเจริญเติบโตถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนชื่อฮอร์โมน แอล เอช มากระตุ้นทำให้ไข่เนี่ยมันสุกแล้วก็ตก ออกมานั่นเองซึ่ง ระยะที่ไข่ตกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนค่ะ ต่อมานะคะพอไข่ตกไปแล้วปุ๊บ เซลล์ไข่เนี่ยจะกลายโครงสร้างเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าคอร์ปัสลูเตียมอ่า คอร์ปัสลูเตียมเนี่ยจะสร้างฮอร์โมนออกมาสองตัวคือฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยมันหนาขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน แต่ถ้าสมมุติไม่มีอสุจิมาปฏิสนธิไม่เกิดตัวอ่อนเกิดขึ้นเนี่ย คอร์ปัสลูเตียมก็จะฝ่อกลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าคอร์ปัสอัลบิแคนนั่นเอง อ่ะ มาดูกันนิดนึง อันเนี้ยภาพเนี้ยมันเป็นภาพของความหนาของผนังมดลูกของผู้หญิงค่ะอ่ะน้องๆดูนะก็คือ หลังจากที่ไข่ตกเนี่ยก็จะเกิดโครงสร้างเป็นคอร์ปัสลูเตียมที่มันสร้างเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนถูกไหมซึ่งที่บอกไปแล้วว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันทำให้ผนังมดลูกหนาขึ้นก็จะเห็นว่าผนังมดลูกเนี่ยมันหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถ้ามันไม่มีอสุจิมาปฏิสนธิเนี่ยคอร์ปัสลูเตียมจะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นคอร์ปัสอัลบิแคนแล้วผนังมดลูกเนี่ยก็จะสลายออกมาอ่ะผนังมดลูกสลายเนื่องจากมันไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัวไงมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมันมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีความหนาเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนอีกต่อไปผนังมดลูกเนี่ยจึงสลายออกมาเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นเป็นรอบเดือนของผู้หญิงอ่ะการเจริญของไข่และรอบเดือนของผู้หญิงนั่นเองทีนี้สิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้เนี่ยเขาอยากรู้ว่าฮอร์โมน A B C และ D มันคือฮอร์โมนอะไรอ่ะงั้นเรามาดูกันเลยฮอร์โมน A นะคะมันจะพุ่งสูงประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนฮอร์โมนที่พุ่งสูงในวันที่สิบสี่ของรอบเดือนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่เลยวันที่สิบสี่ของรอบเดือนนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือไข่มันตกซึ่งการที่ไข่ตกเนี่ยมันเกิดจากการกระตุ้นของฮอร์โมน แอล เอช นั่นเองดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าฮอร์โมน A เนี่ยที่มันมีการพุ่งสูงขึ้นประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนก็ต้องเป็นฮอร์โมน แอล เอช แน่ๆอ่าได้แล้วว่า A คือฮอร์โมน แอล เอช ต่อมามาดู B กันบ้างฮอร์โมน B เนี่ยมันจะมีการพุ่งมันจะค่อนข้างสูงขึ้นก่อนวันที่สิบสี่และวันที่สิบสี่มันจะพุ่งขึ้นอีกนิดนึงอ่ะแล้วก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆหลังจากวันที่สิบสี่ฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ก่อนที่จะเกิดการตกไข่เนี่ยมันก็คือฮอร์โมน เอฟ เอส เอช นั่นเองเพราะว่าช่วงก่อนที่ไข่มันจะตกเนี่ยมันต้องเกิดการเจริญของไข่ใช่ไหมคะไข่ต้องมีการเจริญให้มีขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นหน้าที่ของ เอฟ เอส เอช อ่ะพอวันที่ไข่ตกเนี่ย เอฟ เอส เอช ก็จะพุ่งขึ้นนิดนึงหลังจากนั้น เอฟ เอส เอช จะหมดหน้าที่ละก็จะลดปริมาณลงเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าฮอร์โมน B เนี่ยก็คือฮอร์โมน เอฟ เอส เอช นั่นเอง ต่อมานะคะ มาดูฮอร์โมน C กับ D กันบ้าง น้องๆจะเห็นว่าฮอร์โมน C เนี่ยมันเพิ่มขึ้นสองช่วงอ่ะคือประมาณก่อนวันที่สิบสี่กับหลังวันที่สิบสี่ ฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นสองช่วงเนี่ยก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเอง เนื่องจากว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกมาจากเซลล์ไข่ที่กำลังเจริญเติบโต เซลล์ไข่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะปล่อยเอสโตรเจนออกมา ซึ่งขณะที่ไข่มันกำลังเจริญเติบโตเนี่ย มันต้องเจริญเติบโตก่อนที่ไข่มันจะตก คือเจริญเติบโตก่อนวันที่สิบสี่ก็คือประมาณช่วงนี้อ่ะ กับอีกช่วงหนึ่งที่เอสโตรเจนจะถูกปลดปล่อยออกมา นั่นก็คือช่วงที่เซลล์ไข่เนี่ยมันเป็นอยู่ในช่วงคอร์ปัสลูเตียมอ่ะซึ่งคอร์ปัสลูเตียมเนี่ยจะเกิดหลังจากไข่ตก ช่วงนี้เอสโตรเจนก็จะพุ่งขึ้นมาอีกช่วงหนึ่ง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าฮอร์โมน C เนี่ย ก็คือฮอร์โมน เอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ส่วนฮอร์โมนสุดท้ายฮอร์โมน D เราจะเห็นว่าฮอร์โมน D เนี่ยมันน้อยมาตลอดเลย แล้วหลังจากไข่ตกเนี่ยมันถึงจะเพิ่มขึ้นสูงมากๆ ฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นสูงหลังไข่ตกอย่างเดียวเนี่ยก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นเอง เนื่องจากว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะถูก ปลดปล่อยออกมาจากคอร์ปัสลูเตียมอ่ะหลังจากเหตุการณ์ไข่ตกและกลายเป็นคอร์ปัสลูเตียมเนี่ยคอร์ปัสลูเตียมจะปลดปล่อยโปรเจสเตอโรนออกมาเพื่อทำให้ผนังมดลูกเนี่ยหนาขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ฮอร์โมน D เนี่ย ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อ โปรเจสเตอโรนนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วว่า ฮอร์โมน A B C และ D เนี่ยมันคือฮอร์โมนอะไรบ้าง เราไปดู choice กันดีกว่าว่า choice ไหนที่มันตรงกับที่เราโน้ตไว้นะคะ อ่ะ ที่เราโน้ตไว้เนี่ยฮอร์โมน A คือฮอร์โมน แอล เอช ก็คือ choice ที่บอกว่า A คือฮอร์โมน แอล เอช เนี่ยมีทั้งหมดสาม choice คือ choice สาม สี่ และห้า ฮอร์โมน B เราโน้ตว่าเป็นฮอร์โมน เอฟ เอส เอช อ่ะก็จะมีเหลืออีกสองข้อที่บอกว่า B คือฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ก็คือ choice สาม และ choice ห้านะคะ ต่อมาฮอร์โมน C เราบอกว่าฮอร์โมน C คือฮอร์โมนเอสโตรเจน choice ที่บอกว่าฮอร์โมน C คือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยก็คือ choice ข้อห้าอ่ะและฮอร์โมน D ที่เหลือเนี่ยก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นเอง ดังนั้นนะคะ choice ที่ถูกต้องเนี่ยที่ ตรงกับฮอร์โมน A B C และ D ที่เราโน้ตไว้ก็คือ choice ข้อห้านั่นเองอ่ะแต่ก่อนจะจบ choice ข้อนี้ไปเนี่ยเรามาทบทวนกันอีกรอบดีกว่าว่าฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อ่ะ ฮอร์โมน แอล เอช เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ไข่ที่สุกแล้วเนี่ย ตกออกมาจากรังไข่นั่นเอง ต่อมาฮอร์โมน เอฟ เอช เอช ทำให้ ไข่เนี่ยมันเจริญเติบโตมีขนาดใหญ่มากขึ้น ต่อมาฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยทำให้ ผู้หญิงเนี่ย แสดงลักษณะต่างๆของเพศหญิง อ่า ส่วนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน จะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผนังมดลูกหนา เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีอสุจิมาปฏิสนธิไม่มีตัวอ่อนเกิดขึ้นเนี่ยผนังมดลูกก็จะเกิดการสลายกลายเป็นประจำเดือนนั่นเอง อ่ะโดยสำหรับข้อ เก้าสิบแปด นี้นะคะ สิ่งที่น้องๆต้องรู้เนี่ยก็คือน้องๆต้องรู้จักกับ รอบเดือนของผู้หญิง การเจริญของไข่และรอบเดือนของผู้หญิงอ่ะประมาณนี้ ถึงจะสามารถรู้ได้ว่าฮอร์โมนอะไรที่มันจะพุ่งสูงขึ้นในช่วง ช่วงต่างๆ ช่วงไหนของรอบเดือนนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ